ชาวกรุงเทพเตรียมรับข่าวดีที่สะใจลึกซึ้งสุดๆ โครงการ คนละครึ่ง พลัส เปิดโอกาส ให้เดินทางด้วยรถไฟฟ้า แปด สายได้ในราคาครึ่งเดียว โดยเฉพาะสายสีแดงและสายสีม่วงที่ราคาถูกอย่างเหลือเชื่อเหลือแค่ สิบ บาทตลอดเส้นทาง แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจ คุณจะเชื่อไหมว่ามาตรการนี้ไม่เพียงแค่ช่วยประหยัดเงินแต่ยังอาจเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนในเมืองใหญ่ มาดูกันว่ามันทำงานยังไง และมีอะไรที่หลายคนมองข้ามไปบ้าง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักโครงการ คนละครึ่ง พลัส ครั้งแรกนี่คือโปรโมชั่นพิเศษ จากรัฐบาลที่ช่วยให้ผู้ใช้จ่ายค่าเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะเพียงครึ่งเดียว โดยใช้แอปเป๋าตังและ G Wallet จากธนาคารกรุงไทย เป็นการส่งเสริมให้คนใช้บริการรถไฟฟ้าแทนการขับรถส่วนตัวลดปัญหารถติดและมลภาวะในอากาศ แถมยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย แต่พอมาถึงจุดนี้ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันเป็นการใช้เงินภาษีประชาชนไปเยอะเกินไปหรือเปล่า เราจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไปแต่ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดของรถไฟฟ้าที่เข้าร่วมกันเอ และยอ จากรายงานของกระทรวงคมนาคม โครงการนี้ในส่วนขนส่งสาธารณะเปิดให้ผู้ให้บริการลงทะเบียนเป็นร้านค้าถุงเงิน ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตอนนี้ผู้ให้บริการทั้งหมดได้เข้าร่วมครบแล้ว รวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ บี อี เอ็ม และบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ บี ที เอส ซี มีทั้งหมด แปด สายได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีแดง รวมสายสีแดงเข้ม กรุงเทพพิวัตร รังสิต และสายสีแดงอ่อน กรุงเทพพิวัตร ตลิ่งชัน มี สิบสาม สถานีปกติเก็บค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายลดจากอัตราปกติ สิบสองถึงสี่สิบสอง บาท รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ ช่วงพญาไท สุวรรณภูมิ มี แปด สถานี อัตราปกติ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รวมช่วงบางซื่อ หัวลำโพง หัวลำโพง บางแค หลักสอง และบางซื่อ ท่าพระรวม สามสิบแปด สถานี อัตราปกติ สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาท รถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่ เตาปูน มี สิบหก สถานีปกติเก็บสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายลดจากอัตราปกติ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาท รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าว สำโรงมี ยี่สิบสาม สถานี อัตราปกติ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท รถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงไคร มีนบุรีมี สามสิบ สถานี อัตราปกติ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท รถไฟฟ้าสายสีเขียว รวมช่วงหมอชิด สมุทรปราการ หมอชิด สะพานใหม่ คูคอต และสนามกีฬาแห่งชาติ บางหว้ารวม หกสิบเอ็ด สถานี เส้นทางหลัก สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาท ต่อขยาย สิบห้า บาทตลอดสายจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วปรับเป็น สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาท รถไฟฟ้าสายสีทอง ช่วงกรุงธนบุรี คลองสานมี สาม สถานี สิบหก บาทตลอดสาย สำหรับผู้ที่ติดตามข่าว คนละครึ่งมาแล้วสายสีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียว และสีทองได้เข้าร่วมในเฟสก่อนหน้าแล้ว ในรอบนี้เพิ่มอีกสี่สายคือสีแดง สีเหลือง สีชมพู และ Airport Rail Link และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ตอนนี้สายสีแดงและสายสีม่วงเก็บค่า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ตามมาตรการลดภาระประชาชนในกรุงเทพ และปริมณฑลต่อจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน แต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ผู้ที่มีสิทธิ์ในคนละครึ่ง พลัส จะจ่ายแค่ สิบ บาท ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับสายสีม่วงที่มีผู้โดยสารเฉลี่ย แปดหมื่น คนต่อวันและสายสีแดง สี่หมื่น คนคาดว่าผู้ใช้จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ ช่วยให้ระบบขนส่งสาธารณะเติบโตแต่ก็อาจทำให้สถานีแออัดมากขึ้นด้วย ส่วนการเตรียมตัวจากกรมการขนส่งทางราง ขอรอ สายสีเขียว สีทอง สีชมพู และสีเหลืองที่ บี อี เอ็ม และ บี ที เอส ซี ให้บริการได้อัปเดตอุปกรณ์โดยสายชมพูและเหลืองใหม่ ได้ยื่นเอกสารกับธนาคารกรุงไทยสำหรับสายสีน้ำเงินและสีม่วงรฟม และ บี อี เอ็ม ก็อัปเดตอุปกรณ์และแอปถุงเงินสายสีแดงและ Airport Rail Link รฟท และบริษัทเอเชียเอราวัน เอราหนึ่ง ก็เตรียมพร้อมเช่นกัน ทุกสายเริ่มใช้โครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ผู้โดยสารที่มีสิทธิ์ซื้อบัตรเที่ยวเดียวที่สถานีผ่าน G Wallet ในแอปเป๋าตัง แต่พอมาถึงที่นี่มันเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลงใจ บางคนบอกว่ามาตรการนี้ดีมาก เพราะช่วยคนกรุงเทพประหยัด และลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันเป็นการใช้เงินงบประมาณมหาศาลที่อาจไม่ได้คุ้มค่าในระยะยาว หรือแม้แต่ส่งเสริมการใช้พลังงานในระบบขนส่งมวลชนที่ยังคงมีปัญหามลภาวะ คุณคิดว่ามาตรการนี้จะแก้ไขปัญหาจราจรและสิ่งแวดล้อมได้จริงๆ หรือเป็นแค่การชั่วคราวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มาวิเคราะห์กันหน่อย มันอาจจะช่วยคนรวยน้อยกว่าคนจนมากขึ้น แต่ก็มีคนโต้แย้งว่าคนมีเงินก็ยังได้ประโยชน์ไม่น้อย แอบ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่และมีไอเดียดีๆเพิ่มเติมไหม